สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง ของการเปลี่ยนแปลงตัวเองใน สามสิบ วันแล้ว เรื่องที่จะคุยกันในวันนี้คือเรื่อง ตัดสิ่งรบกวนสมาธิ เราจะมาพูดกันถึงสิ่งหนึ่งที่สำคัญ สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา แต่มักทำให้เราหลงลืมตัวเอง นั่นคือสิ่งรบกวนสมาธิ ทุกวันเราสามารถถูกดึงไปได้หลายทาง เสียงแจ้งเตือนในโทรศัพท์ ข้อความที่รอให้เราตอบ ความคิดที่วนอยู่ในหัว หรือแม้แต่ความรู้สึกกังวลเล็กๆ ที่ไม่ยอมเงียบในใจ มันเริ่มต้นเล็กน้อย แต่เมื่อสะสมไปเรื่อยๆ มันกลายเป็นกำแพงกั้นความรู้สึก ระหว่างเรากับความเงียบสงบในใจ ครั้งสุดท้ายที่คุณนั่งอยู่เฉยๆ โดยไม่หยิบโทรศัพท์มือถือคือเมื่อไรคะ ครั้งสุดท้ายที่คุณฟังเสียงลมหายใจของตัวเอง คือเมื่อไร เราลืมไปแล้ว ลืมวิธีอยู่กับตัวเอง การมีสมาธิไม่ได้หมายความว่าต้องนั่งหลับตาในที่เงียบ แต่มันหมายถึงการที่เราอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างตั้งใจ แต่ในยุคนี้การทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างตั้งใจนั้นเป็นเรื่องยากมาก การทำหลายอย่างพร้อมกันเป็นเรื่องที่ง่ายกว่า เพราะเราถูกฝึกให้ตอบสนองมากกว่าการตระหนักรู้ ทุกครั้งที่เราได้ยินเสียงแจ้งเตือนดัง จิตของเราจะวิ่งออกไป ก่อนตัวเราจะรู้ตัวเสียอีกค่ะ ทุกครั้งที่เห็นโพสต์ใหม่ ใจเราจะเปรียบเทียบโดยไม่รู้ตัว และทุกครั้งที่เราพยายามสงบ บางครั้ง จะมีเสียงรบกวนอยู่ในใจลึกๆ สิ่งรบกวนสมาธิไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือบททดสอบ ทดสอบว่าเรารู้จักเลือกไหม ทดสอบว่าเรารู้ทันหรือเปล่า ว่าอะไรควรอยู่ในใจหรืออะไรควรวาง อยากเริ่มมีสมาธิไหมคะ ไม่ต้องหาที่เงียบ ไม่ต้องไปวัด เริ่มที่นี่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เพียงแค่ปิดเสียงโทรศัพท์ไว้ชั่วคราว สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ รู้สึกถึงอากาศที่ไหลเข้าร่างกาย และบอกตัวเองว่า ฉันกลับมาอยู่กับตัวเองแล้ว เพียงเท่านี้คุณก็เริ่มตัดสิ่งรบกวนออกไปได้ครั้งหนึ่งแล้ว ต่อจากนี้ให้เราฝึกสิ่งเล็กๆ เวลาเราทำงานให้ทำทีละอย่าง เวลาฟังเสียงใครให้ฟังให้จบก่อนโดยไม่ต้องขัด เวลาคิด คิดให้ชัดก่อนแล้วค่อยพูด สมาธิคือพลังชีวิต และสิ่งรบกวนคือสิ่งที่คอยดูดพลังเราออกไปทุกวินาที คุณอาจจะไม่รู้ตัว แต่ทุกครั้งที่ใจคุณวอกแวก พลังชีวิตของคุณจะลดลงเสมอ เหมือนมือถือที่เปิดหลายแอปพร้อมกัน และสุดท้าย แบตก็หมดเร็วโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นการตัดสิ่งรบกวนไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการเลือกโลกภายในให้ชัดเจนมากขึ้น ลองใช้เวลาเงียบๆวันละสิบนาที อยู่กับลมหายใจ อยู่กับใจของตัวเอง ถ้ามีความคิดเข้ามา ก็เพียงรู้สึกรู้ ว่ามันเข้ามา แล้วยิ้มให้กับมันเล็กน้อย ไม่ต้องขับไล่ แค่ไม่มีอารมณ์คล้อยตามกับมัน เพราะสิ่งรบกวนภายนอกไม่มีอำนาจเท่ากับความรู้สึกตัวเท่าทัน ที่อยู่ภายในใจตัวเราเอง อย่ากลัวความเงียบ เพราะในความเงียบนั้นมีพลังที่ยิ่งใหญ่อยู่ในนั้น และนั่นคือเสียงที่แท้จริงของคุณเอง เมื่อคุณเริ่มตัดสิ่งรบกวนทีละน้อย คุณจะรู้สึกว่าชีวิตเรียบง่ายขึ้น ใจคุณจะนิ่งขึ้น และการตัดสินใจจะชัดเจนขึ้น และพลังที่ใช้สร้างสรรค์จะกลับมา เราทุกคนมีสมาธิอยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่อาจจะต้องถูกปัดฝุ่นขึ้นมาบ้าง ฝุ่นแห่งความวุ่นวายที่ปกคลุมไว้ เมื่อคุณถูกกวาดออกทีละนิดทีละนิด คุณจะเห็นแสงแห่งความนิ่งชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ว่าคุณไม่จำเป็นต้องตอบทุกข้อความทันที ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกข่าวสารวันนี้ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในวงทุกวงสนทนา แต่คุณจำเป็นต้องอยู่ในใจของคุณเอง วันนี้เริ่มจากการเลือก เลือกที่จะเงียบ เมื่อโลกดังขึ้น เลือกที่จะฟังใจ เมื่อความคิดสับสน เลือกที่จะอยู่กับลมหายใจ เมื่ออารมณ์พัดแรง และเมื่อคุณทำบ่อยๆ สิ่งรบกวนจะค่อยๆหมดอำนาจ เหลือเพียง ความคิดที่สงบ มั่นคง และมีพลัง สมาธิไม่ใช่สิ่งที่ต้องหา แต่เป็นสิ่งที่ต้องรักษา เพราะมันอยู่ในตัวคุณเสมอ เพียงแค่คุณรู้ กลับมาอยู่ตรงนี้ กับลมหายใจ กับปัจจุบัน แล้วคุณจะพบว่า ไม่มีสิ่งใดรบกวนคุณได้อีกต่อไป นอกจากใจที่ยังไม่อยู่กับตัวเองแล้ว ใจที่สงบก็อยู่กับคุณในวันนี้เช่นกัน ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณเริ่มต้นใหม่ วันแห่งความสงบ วันแห่งการตั้งใจฟังตัวเอง และวันแห่งการตัดสิ่งรบกวนสมาธิอย่างแท้จริง ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ครูฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเก็บไว้ฟัง เพื่อที่ว่าปีต่อๆไป มันจะขึ้นมาเตือนคุณนะคะ กดติดตามเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดบทความดีๆ ต่อๆไปเรื่อยๆ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ